วันนี้วันพระใหญ่เราก็ไปสั่งสมบุญกันนะสั่งสมบุญกันเถิดประเสรนะิฐนักบุญที่เราทํานั้นจะติดตามตัวเราเหมือนเงาตามตัวไปจนกว่าจะถึงฝั่งของพระนิพพานนะบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสําเร็จในชีวิตทุกระดับตั้งแต่ปุถุชนคนธรรมดาจนกระทั่งถึงพระอริยเจ้านะบุญคือที่พึ่งไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาก็ตามต้องอาศัยบุญ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงอาศัยบุญบารมีจึงทําให้ตัดสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะในที่สุดนี้ขออํานวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาบมีวาสนาเล่าเรียนศึกษาก็สําเร็จได้โดยง่ายทํามาค้าขายก็จเจริญรุ่งเรืองร่ํารวยเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยคำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไปทุกท่านเทินเจริญพร